ดาราก็กลับมาแล้วนะครับ ที่อื่นอีเปิดไม่เปิดผมไม่รู้ แต่ที่นี่นักเลงวัวชนเปิดให้แล้วนะครับ ไอ้ยะ กาวันนี้นะผมยกประวัติการชนนะครับของดาราวัวชนทั้งสองตัวนี้นะครับ ที่จะทำการชนกันต่อเช้ามาบอกคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนะครับ ก็คู่นี้นะครับ FC รอแลมากเหลือเอียดครับผมนะ ผู้คนให้ความสนใจมากนะครับ ก็ได้โคจรหวนมาเจอกันที่ทุ่งโพธิ์นะครับ ต่อเช้าสินสอด 1 กิโล 2 ขีดนะครับ ได้ประเดิมทุ่งโพธิ์วันแรกครับผมนะ บอกเลยว่าต่อเช้ามันมันสุดๆ หรอยสุดๆแน่นอนนะครับ ดาราเจอดาราแล้วครับผมนะ ก็คู่นี้นะครับ ใครชอบไอ้ดอก 95 นะครับ กด 1 มาทีดีครับ ส่วนใครชอบบิ๊กต่อนี่นะครับ กด 2 เข้ามาทีดีครับ แล้วก็สำหรับวัวชนต่อเช้านะครับ สนามภาคใต้อยู่ถึงภาคเหนือนะครับ ผมเปิดให้แลสดทุกสนามแล้วนะครับ หรือใครอยากเข้ากลุ่มนักเลงวัวชนนะครับ บังได้ข้ามได้ออกตัวได้ในสนามนะครับ เพื่อนๆกดลิงก์ที่หน้าช่องติ๊กต็อกนักเลงวัวชนเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติของดาราทั้งสองตัวนี้กันได้เลยนะครับ ก็ตัวที่ท่านเห็นอยู่ทางหน้าจอทางซ้ายนี้นะครับ ชื่อว่าลายพูนทรัพย์ลูกสิงห์สยาม หรือว่าบิ๊กต่อนะครับ ตัวนี้กา FC มากนะครับ คนรอแลมากต่อเช้าทุ่งโพธิ์ รับรองว่ามันแน่นอนนะครับ ก็บิ๊กต่อตัวนี้นะครับ ได้ชนมาประมาณสองสามหนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้กินตัวดีมานะครับ กินลายวันแม่มาจากบ่อล้อ วันนั้นใครได้แลบอกเลยว่าถึงฎีกาสุดๆเลยนะครับ บิ๊กต่อนี้นะครับ เดินบุกเดินอัดแข็งแรงนะครับ ประเภทเดินกอดเหนียวๆ ล็อกเหนียวๆเลยครับผมนะ มีปลายยอดชนสไตล์คลาสสิกนะครับ เลี้ยวมัดกวาดต่อครบเครื่องเรื่องวัวชนเลยนะครับ หลักเหวี่ยงหลักทุบแข็งแรงนะครับ พาหัวพาตัวดี ยืนถือเขาวันฝีมือสุดๆเลยนะครับ บิ๊กต่อตัวนี้ ต่อเช้า FC ลายบิ๊กต่อนะครับ ห้ามพลาดทุกประการทั้งปวงเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับ ใครอยากใส่วัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะครับ ผมเปิดให้เบียดๆ ผมเปิดให้เหมือนในสนามแล้วนะครับ ณ ตอนนี้เวลานี้ผมเปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครอยากฟังวัวหูต่อเช้านะครับ เพื่อนๆกดลิงก์ที่หน้าช่องติ๊กต็อกนักเลงวัวชนเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันมั่งนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าลังสาดเจ้าเล่ห์พยักแสนเหลี่ยม หรือว่าไอ้ดอก 95 นะครับ ตัวนี้กาดาราเหมือนกันนะครับ ต่อเช้าทุ่งโพธิ์รับรองว่าแน่นเปรี๊ยะแน่นอนนะครับ ก็ไอ้ดอกตัวนี้นะครับ ได้ชนมาประมาณสองสามหนแล้วเหมือนกันนะครับ ล่าสุดก็ได้กินตัวดีมาเหมือนกันนะครับ กินฟ้ามงคลมาจากสมหวังนะครับวันนั้น ไอ้ดอกนี้นะครับ มันกาชนเรื่อยๆ ชนไม่แขบนะครับ ประเภทเต้นๆเวียนๆไปหน้ามาหลังอยู่เหมือนกันครับผมนะ มีปลายยอดชนสไตล์คลาสสิกนะครับ ใส่เขาล็อกคอเหนียวๆนะครับ หลักทุบหลักเหวี่ยงที่แข็งแรงนะครับ ปลายยอดทั้งมาตลอดนะครับ ชนเหลี่ยมดี ชนทางฝีมือนะครับ หัวใจใหญ่หวาตับสุดๆเลยนะครับ ไอ้ดอกตัวนี้ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ ทุ่งโพธิ์วันแรกต่อเช้าวันชมถ่ายทอดสดฟรีนะครับ ใครอยากแลกดลิงก์ทักมาผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีข้อมูลสั้นๆให้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัว ผมยินดีต้อนรับทุกคอกทุกค่ายเลยนะครับ แล้วก็ต่อเช้าผมยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจผู้แพ้กันนะครับ นักเลงวัวชนสวัสดีครับผม